สวัสดีคุณผู้ชมที่รักครับ วันนี้พามาชิมเมนูอาหารญี่ปุ่น ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านสุดท้อง แกงกะหรี่ญี่ปุ่น ที่สถานีพัฒน์ ยี่สิบห้า ตรงนี้ก็จะเป็นถนนกำแพงเพชร เจ็ด นะครับ อยู่ในย่านพัฒนาการ ยี่สิบห้า เขตสวนหลวงกทมครับ บนโต๊ะนี้นะครับมีเมนู signature และอื่นอีกมากมาย ตามมาดูได้เลยครับว่ามีอะไรอร่อยสุดค่อยยังไงบ้าง ตามผมมาได้นะบัดนาว ภูมิใจนำเสนอเมนูแรกเป็นโชยุราเมงเนื้อชาชู เนื้อชาชูเนี่ยก็คือเป็นเนื้อส่วนท้องของวัวครับ เขาเอามาทอดมาตุ๋นด้วยซอสญี่ปุ่น นานสองชั่วโมงครึ่ง อยากให้ลองตามรอยมาชิมครับ เมนูนี้วัตถุดิบเขาเยอะเลยครับ ยังมีไข่ย่างมะตูม เส้นราเมงเหนียวนุ่มหอมอบอวนด้วยน้ำซุป ร้านเขาอยู่ในโครงการสถานีพัฒน์ ยี่สิบห้า เลียบทางรถไฟคลองตันครับ ส่วนนี้จะเป็นลูกชิ้นปลานารุโตะของโปรดเลยครับ <laughs> และยังมีต้นหอมญี่ปุ่นต้นหอมไทยสาหร่ายฝอย เมนูนี้สำหรับผมนะครับ สุโค่ยเลยครับ <laughs> น้ำซุปนี้จากเนื้อชาชูและน้ำต้มกระดูกครับ ว้าว ต่อมาอยากให้มาแจมแฮมเบอร์กคัตสึหรือข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นครับ วัตถุดิบสำคัญคือน้ำแกงกะหรี่ครับ ก็มีก้อนเครื่องแกงกะหรี่ที่เราเรียกกันว่ารูครับ หรือที่สะกดว่า R O U X ซึ่งก็เป็นเครื่องเทศสำคัญของทางญี่ปุ่นเขาครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเบอร์เกอร์ครับ ร้านเขาบดเองเลย ซึ่งเป็นเนื้อมาจากออสเตรเลีย อยากให้ลองตามรอยมาชิม อร่อยลืมอิ่ม สุโคยสุโคย <laughs> ส่วนนี้จะเป็นข้าวญี่ปุ่นครับ จะสั่งผ่านแอปไปทานที่บ้านออฟฟิศได้นะครับ ไลน์ แมน Robinhood ร้านเขาอยู่เลียบทางรถไฟคลองตันในโครงการสถานีพัฒน์ ยี่สิบห้า ใกล้สน.คลองตันครับ คุณผู้ชมที่รัก ไม่อยากให้พลาดกับข้าวหน้าเนื้อตุ๋นซีอิ๊วญี่ปุ่นไข่ออนเซ็น อุ้ย เนื้อตุ๋นนี่ก็จะเป็นเนื้อชาชูหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ ส่วนนี้เป็นไข่ออนเซ็น เวลาทานก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกันจึงจะอร่อยครับ <laughs> ไข่แดงยังทรงตัวเป็นก้อนในขณะที่ไข่ขาวจะเหลวตามสูตรของไข่ออนเซ็นเขาครับ <laughs> อันนี้จะเป็นเนื้อชาชูหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ ด้านล่างจะเป็นข้าวญี่ปุ่น เนื้อชาชูเนี่ยเขาตุ๋นนาน สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยครับ และยังโรยด้วยงา ต้นหอมไทย ต้นหอมญี่ปุ่น เอาละครับ ผมได้เวลาละเลงไข่ออนเซ็นคลุกเคล้ากับข้าวญี่ปุ่น <laughs> ให้มันเข้าเนื้อเดียวกันจึงจะอร่อยจึงจะสุโคย <laughs> เนื้อชาชูผัดกับซอสและหัวหอมคาราเมลด้วยครับ อยากให้ลองตามรอยมาชิมจ้ะ ร้านเขาเปิด สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่ม
ว้าว
ขอแนะนำไม่อยากให้พลาดกับน้ำพริกเสฉวนครับ ดูหน้าตาออกจากร้อนแรงครับ <laughs> แต่ไม่ถึงขนาดนั้น น้ำพริกนี้จะช่วยตัดในส่วนของข้าว เนื้อตุ๋นและไข่ออนเซ็น มันก็จะลงตัวพอดีกันครับ ถูกปากคนไทยหัวใจเจแปนอย่างเราๆครับ <laughs> มาจัดกันต่อประเดี๋ยวกับเกี๊ยวซ่าโอโคโนมิยากิ
ว้าว
ก็เป็นเมนูพิซซ่าญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งครับ แต่ทางร้านเขามีไก่ให้เลือกได้ด้วยครับ ที่เห็นนี้โรยด้วยซอสมายองเนสกับซอสโอโคโนมิยากิ ปลาฝอย ปลาโอญี่ปุ่นอบแห้งนะครับ เป็นหนึ่งในเมนูขายดีประจำร้าน ร้านอยู่เลียบทางรถไฟคลองตันนะครับ ตรงบริเวณโครงการสถานีพัฒน์ ยี่สิบห้า ทางร้านเขายังรับคนละครึ่งเราชนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมาตรา สามสิบสามด้วยจ้า ถ้าใครชอบเกี๊ยวซ่าก็ไม่อยากให้พลาดเมนูนี้ครับ เกี๊ยวซ่าโอโคโนมิยากิ โอโคโนมิยากิเป็นซอสนะครับ คลุกเคล้ากับปลาฝอย ซอสมายองเนส ผมตักแยกออกมาให้ดูจะได้เห็นชัดๆครับ อือหือ น่าทานมาก เมื่อผ่าให้ดูจะเห็นข้างในว่าเป็นไส้กุ้งครับ ทางร้านเขายังมีไส้ไก่ด้วยนะจ๊ะ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ทางร้านเขารักษาความสะอาดความปลอดภัยอยู่อย่างสม่ำเสมอครับ ส่วนเครื่องดื่มจะมีน้ำอัดลมและน้ำดื่มทั่วไปครับ เมนูที่เราถ่ายทำเป็นแค่บางส่วนนะครับ ยังมีอีกเยอะ ซึ่งก็ที่ถ่ายทำนั้นเป็นเมนู signature ของทางร้าน เนื้อสไลด์ชีสแฮมเบอร์กเนื้อตุ๋นก็มีครับ เมนูตามสั่งก็มีครับ อย่างข้าวกะเพราไก่กะเพราเนื้อ เกี๊ยวประเภทต่างๆก็น่ามาจัด <laughs> เมนูเขามีหลากหลายอยากให้ตามรอยมาชิมนะจ๊ะ ร้านเขาเปิดตอนเย็นๆครับ สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม ไก่ก็มาปลาหมึกก็มีครับ <laughs> สแกนชำระเงินได้สะดวกดีครับ รับคนละครึ่งเราชนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาตรา สามสิบสาม จ้า อยากให้ลองตามรอยมาชิมกันนะครับ โซนนี้ร้านอาหารเยอะครับ เรานั่งร้านอื่นแต่สั่งเมนูอาหารร้านนี้ไปทานที่ร้านอื่นได้ครับ ไอ จี เพจ เฟซบุ๊ก สุดท้อง บี เค เค หรือพิมพ์คำว่าสุดท้องภาษาไทยก็ได้ครับ สั่งผ่าน LINE MAN Robinhood และ Delivery จากทางร้าน ถ้าต้องการสั่งทำข้าวกล่องจำนวนมากเขาก็รับครับ ใช้ในงานอบรมสัมมนาประชุมได้จ้ะ คุณผู้ชมครับ ถ้าร้านอาหารยิ่งสะอาด ตัวอาหารก็จะยิ่งอร่อยครับ <laughs> เปิด สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มหยุดทุกวันพฤหัส ร้านตั้งอยู่ที่ถนนกำแพงเพชรเจ็ดในโครงการสถานีพัฒน์ ยี่สิบห้า อยู่ในย่านพัฒนาการ ยี่สิบห้า เลียบทางรถไฟคลองตัน ด้านนี้ถ้ามาจากสน.คลองตัน ร้านจะอยู่ซ้ายมือ ส่วนด้านนี้ถ้ามาจากแอร์พอร์ตลิงก์รามคำแหง ร้านจะอยู่ขวามือ โทรเลย ศูนย์ แปด สาม แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง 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 เจ็ด โอ้โห สุขค่อยกันเลยใช่ไหมครับ อร่อยกันเลยแน่นอนเลยเนี่ย ผมว่าแล้วเชียว โอกาสหน้าเนี่ยยังมีอีก พบกันใหม่ สวัสดีนะครับ